วัดใต้น้ำเมืองบาดาล อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี วัดใต้น้ำหรือวัดจมน้ำ คือวัดวังวิเวการามเดิม หรือเมืองบาดาล ซึ่งกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี และยังถือเป็น Unseen Thailand จึงทำให้นักท่องเที่ยว นิยมมาล่องเรือเพื่อชมซากโบราณสถานของวัด ซึ่งเป็นวัดที่จมน้ำสองและไม่จมน้ำอีกหนึ่งวัด เพราะมีความแปลกที่มีซากโบราณสถานจมอยู่ใต้น้ำ เป็นสถานที่เล่าขานถึงตำนานความเป็นมาของวัดหลวงพ่ออุตมะ จนหลายคนเรียกกันว่าเมืองบาดาล วัดวังวิเวการามเดิมนี้สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2498 เป็นวัดที่เกิดจากพลังความเลื่อมใสศรัทธาต่อหลวงพ่ออุตมะ จุดที่ตั้งของวัดนี้อยู่ในบริเวณที่เรียกว่าสามประสบ คือบริเวณที่มีแม่น้ำสามสาย ไหลมาบรรจบกัน คือแม่น้ำบิคลี่ ซองกาเลีย และรันตี มารวมกันเป็นแม่น้ำแควน้อย เมืองสังขละบุรี เดิมตั้งอยู่บนพื้นราบ เมื่อมีการสร้างเขื่อนเขาแหลม หรือเขื่อนวชิราลงกรณ์ จึงทำให้น้ำท่วมหมู่บ้านและวัดให้จมอยู่ใต้น้ำ ทำให้ชาวบ้านอพยพขึ้นมาอยู่ด้านบน ทิ้งเมืองสังขละเก่าให้จมอยู่ใต้น้ำนาน 20 ปี ซึ่งปัจจุบันรู้จักกันในชื่อวัดใต้น้ำหรือเมืองบาดาล โดยนักท่องเที่ยวสามารถนั่งเรือชมทั้ง3วัดได้ที่บริเวณสะพานไม้มอญ คือ 1. วัดจมน้ำ หรือวัดวังวิเวการามหลังเก่า เป็นวัดของชาวมอญที่หลวงพ่ออุตมะร่วมกับชาวบ้านอพยพ ชาวกะเหรี่ยง และชาวมอญ ได้ร่วมกันสร้างขึ้นตามแบบศิลปะพม่าในปีพุทธศักราช 2496 ซึ่งปัจจุบันจมอยู่ใต้น้ำ เนื่องจากการสร้างเขื่อนเขาแหลม จึงทำให้น้ำท่วมบริเวณหมู่บ้านชาวมอญและวัดวังวิเวการามหลังเก่า ซึ่งในช่วงฤดูร้อนตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน เป็นช่วงที่น้ำหลังเขื่อนลดลง จะสามารถเข้าไปเยี่ยมชมซากโบราณสถานของวัด และบ้านเรือนที่เป็นอดีตเป็นชุมชนชาวมอญที่ยังหลงเหลืออยู่ เช่นอาคารบ้านเรือน โรงเรียน หอระฆัง วิหาร ซุ้มกำแพง และตัวโบสถ์ที่มีเพียงผนังที่มีลวดลายศิลปะแบบมอญหลงเหลือให้เห็น และด้านนอกโบสถ์จะมีเศียรพระหักวางไว้ให้นักท่องเที่ยวได้สักการะบูชา ส่วนช่วงหน้าฝนต้นหนาว ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนมกราคม เป็นช่วงที่น้ำขึ้นมาก จึงทำให้น้ำท่วมจนเป็นเมืองบาดาล เหลือเพียงบางส่วนของหอระฆังที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมา 2. วัดสมเด็จเก่า อยู่ตรงข้ามเมืองบาดาล เป็นวัดของชาวไทยที่ไม่ได้จมอยู่ใต้น้ำเหมือนวัดอื่นๆ แต่เป็นวัดที่ถูกทิ้งร้าง เมื่อครั้งย้ายอำเภอสังขละบุรีตอนสร้างเขื่อนเขาแหลม หรือเขื่อนวชิราลงกรณ์ วัดตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆ ที่มีต้นไม้ปกคลุม จะต้องเดินบันไดขึ้นประมาณ 90 เมตร ภายในโบสถ์มีพระพุทธชินราชองค์ที่ 17 ที่มีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ 3. วัดศรีสุวรรณเก่า เป็นวัดของชาวกะเหรี่ยง ที่มีอายุมากที่สุดใน 3 วัด เป็นวัดที่จมอยู่ใต้น้ำมากที่สุด เมื่อเวลาน้ำขึ้น เหลือไว้เพียงบางส่วนที่โผล่พ้นน้ำ หรือท่วมจนมิดมองไม่เห็น แต่ในช่วงเมษายน ช่วงที่น้ำลดจะสามารถลงไปเดินได้ ปัจจุบันบริเวณแม่น้ำสามสายนี้ กลายเป็นแอ่งน้ำใหญ่ เพื่อกักเก็บน้ำในฤดูฝน จึงทำให้ไม่สามารถเห็นเป็นจุดบรรจบของสามสายน้ำได้ชัดเจนอีกแล้ว นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบริเวณวัดใต้น้ำจะต้องนั่งเรือที่เช่าเหมาลำเพื่อมาจุดที่เคยเป็นวัดวังวิเวการามหลังเก่านี้เท่านั้น แม่น้ำบีคลี่เกิดจากลำห้วยทางทิศตะวันออกของลำน้ำแควน้อย เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาที่สำคัญ แม่น้ำมีความยาวประมาณ 70 กิโลเมตร บริเวณริมน้ำเป็นที่ตั้งของบ้านเรือนชาวมอญ แม่น้ำซองกะเลีย เป็นแม่น้ำจากทางตอนเหนือ คำว่าซองกะเลีย ภาษามอญหมายถึงฝั่งโน้น เกิดจากแม่น้ำซองกะเลียในพม่า และห้วยโรคีจากป่าทุ่งใหญ่นเรศวร แม่น้ำมีความยาวประมาณ 50 กิโลเมตร ท้องน้ำลาดชัน มีเกาะแก่งหลายแห่ง สองฝั่งลำน้ำเป็นผืนป่าอุดมสมบูรณ์ แม่น้ำรันตี เป็นภาษากะเหรี่ยง หมายถึงยอดน้ำ ต้นน้ำเกิดจากป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ความยาวของแม่น้ำประมาณ 60 กิโลเมตร ท้องน้ำลาดชันไม่มาก สภาพป่าสองฝั่งแม่น้ำยังอุดมสมบูรณ์ มีหน้าผาหินปูนกว้างใหญ่หลายแห่ง บริเวณริมน้ำมีบ้านเรือนของชาวลาวและพม่า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกด Like กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ